แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดขออนุญาตมาแนะนำสินค้าเข้ามาอีกรายการให้พี่ๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำเป็นมีดพับ Ganzo Firebird 759M นะครับตัวนี้ก็เป็นมีดพับงานแท้คุณภาพดีราคาจับต้องได้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับในส่วนของมีดซีรีส์ตัวนี้นะครับจะมีอยู่4สีด้วยกันนะครับสีแรกเป็นสีส้มตัวที่ผมถืออยู่นี่นะครับสีส้ม orange ตัวที่2นะครับเป็นสีดำนะครับสี black ตัวที่3นะครับเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับหรือสี military green นะครับในส่วนสีสุดท้ายเป็นสี sky blue นะครับหรือสีฟ้าพี่ๆท่านใดสนใจสีไหนนะครับสามารถดูรูปและแจ้งทำรายการสั่งซื้อได้เลยนะครับในส่วนวันนี้นะครับขออนุญาตนำตัวสีส้มสีจี๊ดจ๊าดสดใสตัวนี้มาแนะนำให้นะครับพอดีโดยปกติผมก็รีวิวมีดด้ามดำนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นสีจี๊ดจ๊าดสดใสเอาใจพี่ๆสายจับจ๊าบกันบ้างนะครับในทุกๆเล่มนะครับจะมาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็น FB Knife นะครับ FB ก็คือ Firebird นะครับ Firebird นะครับก็เป็นแบรนด์ในเครือของ Ganzo นะครับเป็นแบรนด์อีกในระดับของ Ganzo ที่ผลิตขายนะครับก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับทางในส่วนของมีดแท้นะครับจะมีสติ๊กเกอร์โมเดลติดไว้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้โมเดล F759M OR OR คือสีส้ม Orange นะครับพูดกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของตัวมีดนี้ด้วยกันเลยนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก 440C นะครับในส่วนด้านซ้ายของใบมีดนะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์เป็นรูปของนกมานะครับนั่นก็คือตาของ Firebird นั่นเองนะครับส่วนข้างนะครับก็จะมีเกรดสเปคของเหล็กแจ้งไว้นะครับ FB Knife Firebird Made by Ganzo นะครับ 440C นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกรดสเปคเหล็ก 440C นะครับความยาวใบมีดวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับยาวถึงสุดโคนใบมีดตรงนี้นะครับอยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรนะครับความกว้างของใบมีดนะครับวัดในส่วนที่กว้างที่สุดบริเวณตรงนี้นะครับอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ไล่เรียวปลายนะครับตัวนี้เป็นมีดพับเล็กนะความหนาก็อาจจะไม่ได้หนามากครับใช้ตัดหั่นปาดเฉือนกรีดปาดเหลาอะไรทั่วๆไปนะครับในส่วนของลักษณะใบมีดนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เชิดขึ้นนะครับแล้วก็ปลายก็จะงุ้มลงแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีร่อง checker นะครับวางนิ้วนะครับเพื่อไม่ให้ลื่นนะครับเวลาเราใช้ในการตัดหั่นปาดเฉือนนะครับนิ้วโป้งนะครับจะช่วยเป็นตัวออกแรงน้ำหนักนะครับกดผ่อนกดผ่อนในการกดหั่นกรีดปาดเฉือนนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ถนัดจับถนัดเลยนะครับตัวลักษณะนะครับเป็นด้ามมีดเล็กๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าจับได้ถนัดนะครับพี่ๆมือเล็กมือใหญ่เนี่ยสามารถจับถือถนัดได้เลยครับความยาวตลอดเล่มนะครับเมื่อกางออกวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับจนถึงสุดนี้ตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตรนะครับในส่วนของวัสดุด้ามนะครับในส่วนของด้ามตัวนี้นะครับเห็นพี่ๆเห็นเป็นร่องๆเป็นลายๆอย่างนี้หลายๆท่านนะครับมองผ่านจออาจจะนึกว่าวัสดุเป็น G10 หรือ G10 นะครับจริงๆแล้วตัวนี้วัสดุเป็นไนลอน glass fiber นะครับเป็นวัสดุที่ทนทานแข็งแรงนะครับแล้วก็มีการทำลายกันลื่นนะครับเป็นร่องมาอย่างนี้นะครับลายนะครับยังงุ้มไปทางด้านหน้านะครับทำให้การจับกระชับนะครับเวลามีดถอยหลังเราจะรู้สึกว่าเราจับกระชับฝืดมือไม่ลื่นหลุดเลยนะครับในส่วนของตัวด้ามนะครับก็จะมีการทำโลโก้มาตรงนี้นะครับ Firebird นะครับอีกส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นคลิปเหน็บอย่างนี้นะครับข้อดีของมีดตัวนี้นะครับคลิปเหน็บเนี่ยสามารถปรับได้4ทิศเลยนะครับนั่นก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับบนล่างนะครับแล้วก็พลิกด้านกลับมาด้านซ้ายนะครับก็มีบนล่างเช่นกันนะครับสามารถกลับคลิปต่างๆได้เลยตามพี่ๆถนัดนะครับจะใส่กระเป๋ากางเกงด้านซ้ายด้านขวา tip up tip down นะครับเอาตามถนัดปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับในส่วนของรูแท้ด้ามตรงนี้นะครับพี่ๆสามารถหาเชือกถัก lanyard สายหนังหรือสายคล้องต่างๆนำมาคล้องได้เลยนะเพื่อการจับกระชับนะครับหรือป้องกันมีดหลุดมือนะครับก็สามารถนำมาคล้องได้เลยนะครับตามพี่ๆถนัดเลยนะครับในส่วนของตัวยึดตรงนี้นะครับน็อตก็จะเป็นน็อตดาวนะครับคลิปตัวนี้นะครับจะเป็นคลิปเหน็บมาในดั้งเดิมครับก็จะเป็นคลิปเหน็บด้านขวานะครับในส่วนของทิปแบบนี้นะครับก็สามารถเสียบกับกระเป๋ากางเกงหรือเก็บไว้ในกระเป๋าเป็นมีดเล็กมีดพับฉุกเฉินได้นะครับระบบการเปิดใบมีดของมีดเล่มนี้นะครับเป็นระบบโฮนะครับระบบโฮก็คือระบบเป็นมีดที่เจาะรูมีรูนะครับก็สามารถใช้นิ้วโป้งนะครับในการดันเปิดใบมีดขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับก็จะ lock back นะครับตัวนี้ระบบล็อกก็จะเป็นระบบ lock back นะครับเป็นระบบล็อกหลังในการกดเพื่อปลดล็อกนะครับผมว่าระบบโฮเนี่ยมีข้อดีคือพี่ๆที่ถนัดมือซ้ายมือขวาเนี่ยสามารถเปิดได้หมดเลยนะครับอย่างผมนี่ครับถนัดมือขวาก็สามารถใช้มือขวาในการเปิดใช้นิ้วโป้งดันออกไปนะครับแล้วก็กด lock back ในการพับเก็บนะครับมือซ้ายก็สามารถเปิดระบบโฮได้ง่ายนะครับว่าใช้มือซ้ายนะครับเปิดออกไปเช่นกันนะครับระบบล็อกก็เป็นระบบ back lock นะครับสามารถกดได้ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะครับวิธีการเก็บนะครับตัวนี้เมื่อกางสุดแล้วจะดังแก๊กนะครับให้เรานะครับกด lock back ตัวนี้นะครับให้หลังเผยขึ้นนิดนึงใช้มือนะครับพับใบมีดลงมานะครับให้เอามือออกจากจังหวะที่ด้ามงับลงด้วยนะครับและก็จะสามารถพับเก็บใบมีดได้แบบนี้เลยนะครับสามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะครับในการเปิดพับนะครับเมื่อเปิดแล้วครับก็กดพับอันนี้ปิดด้วยมือขวานะครับหากพี่ๆท่านใดใช้มือซ้ายนะครับเปิดด้วยมือซ้ายนะครับหากต้องการเก็บกดพับเพื่อข้างซ้ายนะครับแล้วก็พับเก็บได้เช่นกันนะครับการพับเก็บใบมีดในระบบมีด lock back นะครับเป็นไปได้ผมอยากให้พี่ๆใช้2มือนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับใช้มือข้างที่เราจับถือมีดเปิดมีดเนี่ยนะครับกด lock back ไปนะครับและมืออีกข้างนะครับที่ไม่ถนัดนะครับหรือไม่ได้จับมีดนะครับพับใบมีดลงมาแบบนี้นะครับในจังหวะที่มีดกำลังงับนะครับให้เอามือนะครับออกจากร่องรับมีดนะครับแล้วก็พับมีดลงมาแบบนี้นะครับจริงๆถามว่ามีดระบบ lock back เนี่ยสามารถปิดพับมือเดียวได้ไหมจริงๆก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามีโอกาสถ้าเกิดผิดพลาดนะครับมีดนะครับสามารถงับลงมาเข้านิ้วมือเราได้นะครับซึ่งอันตรายนะครับและมีดพับระบบ lock back ส่วนมากนะครับจะมีระบบสปริงช่วยเปิดอย่างนี้นะครับก็คือมีดจะสามารถเลี่ยงกลับเองในระยะที่ยังกางไม่สุดแบบนี้นะครับถ้าหากนะครับเราเอามือออกไม่พ้นนะครับหรือในจังหวะที่ เก็บลงมาไม่ดีนะครับและปล่อยมือนะครับมีดอาจจะงับลงนิ้วได้นะครับอาจจะเกิดอันตรายเป็นแผลได้นะครับฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับอยากให้พี่ๆพับเก็บมีดด้วย2มือนะครับความปลอดภัยมาก่อนนะครับดูสเปคและรายละเอียดกันไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดพับ Ganzo Firebird F759M ตัวนี้กันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดพับตัวนี้กันนะครับตามสไตล์ร้านแชมป์ขายมีดเลยนะครับมาลองปาดกรีดกระดาษดูพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โหลูดปื๊ดลูดปื๊ดครับ โอ้โหคมกริบครับลูดปื๊ดลูดปื๊ดโอ้โหคมหวานเจี๊ยบจริงๆครับอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห คมหวานเจี๊ยบจริงๆครับจิ๋วเล็กแต่แจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวยังไงขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านมาฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับมีดเล่มนี้น่าเหมาะกับใครนะครับส่วนตัวผมมองว่ามีดเล่มนี้ก็เหมาะกับพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหามีดพับคุณภาพดีราคาถูกนะครับมีดพับอันเล็กนะครับไว้ใช้ตัดหั่นปาดเฉือนอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับหรือจะใช้เป็นมีดพับติดเป้ติดกระเป๋านะครับในการพกพา EDC นะครับด้วยขนาดที่เล็กเบาแบบนี้นะครับก็ถือว่าพกพาง่ายนะครับใช้งานง่ายใช้งานสะดวกครับตัดหั่นปาดเฉือนกรีดเหลาตัดกระดาษตัดลังตัดกล่องอะไรทั่วๆไปได้เลยนะครับข้อดีของมีดพับด้ามสีสดสีจี๊ดสีจี๊ดจ๊าดสดใสสังเกตง่ายแบบนี้นะครับข้อดีเลยนะครับเวลาเราไปทำตกที่ไหนนะครับหรือทำตกในป่าเวลาพี่ๆไปตั้งแคมป์เดินป่าอะไรต่างๆนะครับจะทำให้มองเห็นและค้นหาได้ง่ายนะครับเราจะตกตามพื้นตามดินตามหินตามอิฐตามทรายอะไรนะครับมองเห็นได้ง่ายนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้าวงการมีดนะครับและกำลังมองหามีดพับงานแท้ราคาไม่สูงนะครับจับต้องได้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวที่เหมาะสมเลยนะครับราคาจับต้องได้นะครับมี4สีให้เลือกได้เลยนะครับตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสามารถติดต่อมาได้ในช่องทางติดต่อที่อยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook Line นะครับหรือพี่ๆนะครับสามารถแอดไลน์ผมนะครับผ่าน Line ID ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสามารถส่งรูปส่งข้อความมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับแชมป์ขายมีดยินดีให้บริการนะครับในส่วนของมีดพับ F759M ตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าในซีรีส์นี้นะครับในร้านผมเนี่ยมีอยู่4สีด้วยกันนะครับสีส้มตัวนี้สีดำสีเขียวขี้ม้าและสีฟ้านะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจสีไหนนะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อแจ้งได้เลยนะครับทุกเล่มนะครับราคา650 บาทส่งฟรี EMS นะครับพร้อมกล่องแพ็กเกจสวยๆและของแถมในกล่องอย่างที่ได้แจ้งไปต้นคลิปเลยนะครับ650 บาทส่งฟรีนะครับสนใจสีไหนทำรายการสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดและมีดพับ Ganzo Firebird F759M ตัวนี้ต้องขอตัวลาและขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ